ไม่รู้เหมือนกัน
Civic 1.5 EL เป็นตัว FE นะครับ มากับสีเทาลูน่าค่าตัวเพียง 900,000 หน่อยๆนะครับ แต่ถ้ามีแบงค์10รับส่วนลดอีก 100,000 บาท ตัวรถได้จัดทรงลงล้อ fitment เป๊ะๆมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะ มาชมกันว่าด้านหน้าตัวรถได้อะไรบ้างนะครับ ไล่จากไฟหน้าก่อนเลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ได้ความสว่างที่100 เมตรก็เห็นชัดนะครับ นี่กระจังหน้าฝั่งขวามือเป็นสีเดาเอ้ยสีดำโทษทีครับ สีดำเงากึ่งด้านนะครับ โลโก้ H สวยๆเลย มาที่ด้านข้างของตัวรถมีไฟตัดหมอกแบบนี้มาให้นะครับ สเกิร์ตรอบคันเป็น pure คาร์บอนนะครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ นี่ล้อแม็กนะครับ เป็นเลนโซ่ขอบ 18 รัดด้วยยางมิชลินนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตมาให้ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ ซุ้มล้อยังใหม่ๆนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำไม่เคยมีอาการต่างๆเลยครับ นี่ มาดูกระจกด้านข้างกัน กระจกเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยแล้ว คิ้วกระจกเป็นสีโครเมียมนะครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่ม มือจับก็เช่นกันครับ มือจับเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถเนาะอ่ะมาดูด้านหลังอีก ด้านหลังก็เป็นขอบ 18 เหมือนกันครับ รัดด้วยยางมิชลิน สวยๆเลย มาด้านท้ายกันครับ ไฟท้ายเพื่อความสปอร์ตและดูโฉบเฉี่ยวนะครับ เจ้าของเดิมติดโลโก้ RS มาให้นะครับ แต่รถเป็นตัว EL เนาะเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถด้วย แล้วก็นี่สปอยเลอร์ด้านหลังสีดำตัดกับตัวรถได้ความสปอร์ตแบบนี้ ตัวนี้จะได้เป็นเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังไปในตัวเลยนะครับและท่อจะเป็นท่อของ JTC Titanium ทั้งเส้นนะครับปลายคาร์บอนด้วยเนาะด้านท้ายของคันนี้นะครับ นี่เลยเงาวิ้งวิ้งเหมือนรถใหม่ครับ แต่รถเป็นออกมาประมาณปีกว่าแล้วคันนี้ นี่อุปกรณ์ข้างหลังยางอะไหล่อุปกรณ์ service ยังอยู่ครบเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลย ไป เราไปชมภายในตัวรถกันเลยครับ มา ตัวรถนะครับมากับ กระจกเป็นอัตโนมัติแต่เป็นออโต้คู่หน้านะครับนี่สำหรับใครที่มองหาอยู่ ต้องตัดสินใจรีบๆแล้วครับรถมาไวไปไวครับตรงนี้เป็นผ้าแต่วัสดุเกรดดีมากเย็บด้วยด้ายสีเทา นะครับนี่ความหรูหราอยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่ตัดด้วยสีดำ เงานะครับ มือจับเป็นสี เงินเป็นสีเงินแต่ไม่ใช่เงินแบบ ไม่รู้อะมันเป็นเงินที่หรูหรามากเลยครับเงินตัวเนี้ย แล้วก็ นี่เลยที่เปิด ฝาท้ายประตูท้ายตรงนี้นะครับ มีลำโพงมาให้ในจุดนี้นะครับนี่ มา พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ มีเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับแล้วก็ ซาว กลับมาหน้าโฮมตรงนี้สั่งการด้วยเสียงนะครับเปลี่ยนโหมดเลือกเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ โลโก้ตัว H Honda ชัดเจนสวยๆสีเงินแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็สวยงามครับตัดด้วยสีดำตรงนี้นะครับ สวยๆเป็นดำเงาที่มีความสปอร์ตทั้งพวงมาลัยเลยนะครับนี่ Honda Sensing ตรงนี้มีมาให้นะครับ Cruise Control มาให้สามารถเซตได้นะครับ ตั้งระยะห่างของรถคันหน้าและรถเราได้นะครับนี่เลยด้านซ้ายนะครับมาพร้อมที่ก้านปัดน้ำฝน นะครับด้านขวาเป็นระบบไฟต่างๆนะครับผมมา คอนโซลกลางมากับหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้สวยๆเลยนะครับ มีไฟฉุกเฉินตรงนี้มาให้นะครับนะกด1ครั้งไฟฉุกเฉินขึ้นที่หน้าจออย่างนี้เลยนะครับ ถ้าจะกดยกเลิกกดลงไปอีก1ครั้งนะครับแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับแอร์ออโต้เลยสวยๆแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้เพราะมากๆครับเพราะว่า แอดมินสัมผัสมาแล้วครับผม มาดูที่ตัวคอนโซลกลางตรงนี้ครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่เลย มีโหมด Eco มาให้นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยมีเบรกโฮให้ด้วยนะครับข้อดีของเบรกโฮก็คือ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้โดยการเราจอดรถติดไฟแดงอยู่เราไม่อยากจอดไม่ต้องใส่เกียร์กลับไปตัว N นะครับใส่เกียร์ตัว D อยู่แต่กดปุ่มตัวนี้พร้อมเหยียบเบรกไปด้วยรถจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับเหมือนการล็อกเบรกไว้เหมือนเหยียบเบรกไว้ชั่วคราวนะครับ คอนโซลกลางนี้มีที่เก็บของมาให้สวยๆลึกอยู่นะครับ รถได้มีที่ชาร์จตรงนี้มาให้นะครับนะตรงนี้มีสายชาร์จ USB นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นแท่นชาร์จตรงนี้นะ มาดูด้านบนกัน กระจกเป็นกระจก ปรับแสงแล้วนะครับมีไฟหัวเก๋งตรงนี้ให้เลย2จุดนะครับ แล้วก็ไฟตรงข้างบนนี้อีก1จุดนะครับตรงกลางคันรถนะครับนี่ฝั่งคนขับ กับฝั่งคนนั่งนะครับ ฝั่งคนนั่งข้างจะมีกระจกแบบนี้มาให้นะครับโดยไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเอาใจแม่บ้านสายซิ่งไปอีก1ครั้งนะครับ ส่วน ฝั่งคนขับก็มีมาให้เหมือนกันครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ มาดูฝั่งผู้โดยสาร ด้านข้างอีกมีอะไรบ้างตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ สามารถใส่ อุปกรณ์ได้เยอะมาก ในระดับหนึ่งสำหรับคนที่ ชอบเก็บเอกสารในรถนะครับ โอเคนะครับ มาไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันครับว่าเป็นยังไง ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ นี่เลยฝั่งนี้เป็นผ้าแต่ว่าวัสดุดีมากๆนะครับกระจกเป็นอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว มีลำโพงตรงนี้ 1 จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 จุดนะครับ มีมาให้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้จะไม่ได้เป็นสีดำเงานะ เป็นสีดำด้านที่ตัดกับตัวรถก็สวยเหมือนกันครับผม แผ่นเพจ Civic อย่างนี้มีเหมือนเดิมนะครับชัดเจนนะครับ นี่เลย ผู้โดยสารตอนหลังมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ อย่างนี้เลย ความกว้างตรงนี้มีมาให้นะครับ ตรงพับเบาะตรงกลางมีที่วางแขนพร้อมที่ใส่น้ำมาให้นะครับ แบบนี้ นี่เลย Honda Civic ตัวนี้พร้อม รับ ใครมีลูกอะครับ จะมี เนี่ยครับ bucket seat เหรอเขาเรียกว่า bucket seat มั้ง ที่ใช้ในกับเด็กอะครับ ไว้ให้เด็กนั่งตอนหลังนะครับ มาชมห้องเครื่องกันครับว่าคันนี้ห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนนะครับเปิดห้องเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ มา สักครู่นะครับ ห้องเครื่อง ช่างกำลังเปิดให้ครับ
นี่หาไม่เจอ
นะครับแป๊บนึงนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ใหม่ๆเลยครับ เหมือนรถเพิ่งออกศูนย์เลยครับ ออกศูนย์มายังไงที่นี่อย่างนั้นเลยครับ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยนะครับ เม็ดอาร์คจุดอาร์คน็อตยังมี ให้ครบนะครับ นี่เลย แผ่นเพจหม้อน้ำยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับ ตะเข็บ ฝากระโปรงยังไม่มีการ เบี้ยวเลยครับ เพราะว่ารถเราคัดมาดีครับ นี่แผ่นเพจข้างหน้าการันตีว่ายังสวยๆอยู่ครับนี่เลย ตรงนี้ก็มีแบบนี้อีกนะครับ นี่อย่างนี้ ใหม่ๆเลยครับน็อตไม่ขยับจริงๆครับที่นี่ครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อย บ๊ายบาย